เอาละครับตัวสุดท้ายครับ เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มือนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับ มาที่ศาล เจ้าแม่ฮันนี่ ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ มาตามแนวทาง งวดประจำวันที่สิบหก เดือนธันวาคมครับปีหกเจ็ดครับ แนวทาง จากแม่ฮันนี่วันนี้ สิบห้าท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปพบกับ แม่ประนอมหรือว่ายายปากแดงครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวตามผมมานะครับเนาะ ตามผมมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจะไปพบไปพอคุณแม่ประนอมครับเนาะ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชมครับ มาไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิเข้าไปไหว้แม่ฮันนี่ครับ ผมก็ขอกราบสักการะก่อนนะครับเนาะ ซึ่งก็มีศาลต่างๆครับมีชาวบ้านครับ เอามาทิมครับแถวศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับ ซึ่งผมมีความเชื่อว่าครับ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณศาลแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ศาลเก่าๆต่างๆที่ชาวบ้านนำมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับเนาะ ผมพูดซึกว่ามีสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ อยู่ข้างในศาลครับ เดี๋ยวครับผมสิรวมมาใบใดใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเพิ่นให้โชค งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ ก่อนที่ลูกจะเข้าไปหา ศาลเจ้าแม่นี่ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณแห่งนี้ จงหยิบโชคหยิบลาภซึ่งเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่าๆนะครับเนาะจากศาล ให้ลูกด้วยเถิดครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะ ว่า ภายใน ศาลซึ่งมีลอตเตอรี่เก่าครับผมสีรวมในใบเลยนะครับเนาะ ผมจะขอบอกกล่าวเพิ่นครับเนาะสาธุเด้อขันว่างวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสองคันเลขสิออกตัวใดก็ขอให้ลูกได้จับลอตเตอรี่ ออกมาใบหนึ่งให้ถือเด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็เอามือล้วงไปจากศาลเนาะขออนุญาตเด้อบ่ได้มาลบหลู่สาธุสาธุ เอาละครับล้วงมาแล้วครับล้วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นลอตเตอรี่เก่าครับงวดประจำน้อยๆครับ โอ้ครับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนตุลาครับ ลอตเตอรี่เก่าครับ เป็นแปดห้าสามเก้าสี่สามอุ้ย ออกไปแล้วเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ไปไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสาน ครับท่านผู้ชมครับนี่คือศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับ ซึ่งชาวบ้านครับ ก็ได้ มีความเชื่อมีความศรัทธานะครับเนาะต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เพราะยังครับ เพราะว่าชาวบ้านเคยมาขอมาอ้อนวอนครับ ก็ขอหลายอย่างครับบ่แม่นว่าสิขอแต่โชคแต่ลาภอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ อาจสิเป็นการขอสิ่งต่างๆขอให้การค้าขายดีขอให้การงานก้าวหน้า หรือว่าขอให้สอบติด ข้าราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือน หรือว่าสิเป็นพวกครูตำรวจครับ ซึ่งชาวบ้านครับมีความเชื่อครับก็ได้พากันมาขอครับ ปรากฏครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เพิ่นให้ดีครับ ชาวบ้านก็เลยมีความเชื่อมีความศรัทธาครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่ะเพราะว่าความเชื่อเนี่ยมันห้ามกันบ่ได้อีหลีครับท่านผู้ชมครับ เฮ็ดจังได๋ครับคนเฮามันมักบ่คือกันเนาะครับเนาะ บางคนก็มักคนดำๆบางคนก็มักคนขาวบางคนก็มักผมสั้นบางคนก็มักผมยาวครับท่านผู้ชมครับ เขาเรียกว่าชอบเหมือนกัน ขันมักคือกันนะครับเนาะ ก็คงจะได้เมียได้ผัว คือกันนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิไปหาแม่ประนอมนะครับเนาะผมก็สิได้บอกกล่าวกับศาลเจ้าแม่นี่ก่อนสาธุเด้อสาธุแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เมื่อนี้ลูกมาหาแม่ประนอมหรือว่าคุณยายปากแดงครับเพื่อสินำแนวทางจากยายปากแดง นำไปฝากนำไปตอน เอฟ ซี หรือว่า อ่า แฟนๆของแม่ฮันนี่เนาะ เพื่อเพิ่นสิได้มีโชคมีลาภ หันเกิดว่ามีโชคมีลาภในงวดนี้แม่เอ้ย ชาวบ้าน ที่มีความเสื่อมีความศรัทธาก็สิได้นำ อ่า สิ่งของเซ่นไหว้ต่างๆมาให้แม่เด้อแม่เด้องวดนี้ประจำวันที่สิบหกแม่ เดือนสิบสองปีหกเจ็ดขอให้แม่จงโปรดเมตตา นำโชคนำลาภ ให้กับแม่ประนอมเอาไปฝากท่านผู้ชมนะแม่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับก่อนจะเข้าไปหาแม่ประนอมนะครับเนาะ ผมกสิได้ขอร้องเพลง ถวายให้แม่ฮันนี่นะครับเนาะ ในผลงานเพลงสุสานคนช้ำครับท่านผู้ชมครับอ่ะเชิญรับชมรับฟังนะครับเนาะ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้า ตารางวาฉันขอ แม่มา ทำเป็นสุสานถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกลานอยากมีสุสานความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณอยู่ทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอา ดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็นฉันขอ ยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจเป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสิพาไปพบกับคุณแม่ประนอมเลยนะครับเนาะครับคุณแม่ประนอมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้แม่ประนอมหน้าตาสวยสดใสทีเดียวครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นจังไดแม่ประนอมงวดที่แล้วเฮามาขอของเดเพิ่นคือให้หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้ากะมันกะหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะมันก็เป็นหกหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ก็เลขพระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เขาก็ไปแทงขึ้นหกหนึ่ง
โอ้ใช่ผม
จ้ะ คนก็ถูกน้ำลายแล้วก็แม่นอมก็บอกทุกคนว่าให้ขึ้นแต้ม
อืม โอ
แต่งวดนี้ไปมื้อเช้านี่ไปกับหลานสาวตัวน้อยหลวงปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นพูดคำเดียวว่าให้โชคลาภกุมารเพิ่นให้ห้าเก้าตัวเดียวเหมือนเดิม
้ ครับ อืม โอ้งวดนี้
จ้ะห้าเก้า
โอ้ครับท่านผู้ชมครับห้าเก้าตัวเดียวนะครับเนาะ
จ้ะ
ซึ่งงวดที่แล้วแม่ประนอมก็เคยไปหาไอ้พระเนาะ
จ้ะใช่
เพิ่นบอกห้าหนึ่งแต่ออกหกหนึ่ง
ค่ะ ใช่
บอกห้าสามแต่ออกสี่สาม
จ้ะ
แสดงว่าเลขมันขึ้นแต้มลงแต้ม
จ้ะ งวดนี่ก็ซื้อขึ้นซะแต้มหนึ่งเลขเพิ่นเนี่ย
อืม อืมเพิ่นให้อะ
ซื้อหกเก้าซะห้าเก้า
ห้าเก้าก็เป็นหกเก้า
ห้าเก้าหกเก้านั่นแหละแต้มเดียวเลข
โอ้ขึ้นแต้มเดียวเนาะ
จ้ะเว้าแล้วก็ยิ้มนะแต่คนให้โชคลาภ
ครับแสดงว่าหลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับอาจจะไม่ตรงครับแต่ว่าบางคนเขาเอาไปซื้อขึ้นซื้อซื้อลง
จ้ะ จ้ะ
อ่ะกระถูกนะครับเนาะท่านผู้ชมครับกระถูกครับสำหรับวันนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ
แม่ประนอมยายปากแดงครับสิเฮ็ดพิธีขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าแม่นี่นะครับเนาะก่อนสิฮอดปีใหม่แม่ประนอมเอ้ยท่านผู้ชม เอฟ ซี ก็อยากมีโชคมีลาภพอได้เงินไปเที่ยวปีใหม่แน่
จ้ะใช่
บ่ต้องขอหลายดอกคุณว่าเอาแค่สามตัวแล้วก็สองตัวว่าจังได๋ล่ะคุณแม่ประนอม
ก็ ก็บอกแม่พินเนาะบอกแม่พินหรือแม่ฮันนี่ล่ะอย่าให้พลิกหน้าพลิกหลังเอาตรงๆโลด
ครับ ครับ ครับ
โตใดก็ให้โตนั่นหางเดียว
ครับ
ให้เพิ่นให้ไว้นั่นนะ
จะให้ขึ้น
ยิบมือนี้ก็ให้เพิ่นมือนี้วันที่เก้า
ครับวันนี้วันที่เก้า
ชีวิตคนเราต้องก้าวต่อไปเนาะ
อืมครับผม
เดินก้าวต่อไป
ครับ
เป็นหลักเก้าขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยมื้อนี้เฮาจะเข้าไปขอคือเก่าจ้ะ
ครับ
ขอลูกปิงปองเนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามแม่ประนอมไปนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นสิขอเด็ดๆครับก่อนสิฮอดปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ ใช่
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้สังเกตอาการหน้าตาแม่ประนอมครับมีความสดใสครับเหลือเกินครับหน้าตาสดใสเบิกบานผมคิดว่างวดนี้ครับต้องเข้าแน่นอนครับท่านผู้ชมครับอ่ะตามคุณแม่ประนอมไปครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับของแท้ครับโมเมนต์ของแท้จากหน้าจะรวยครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเป็นของแท้จากศาลเจ้าแม่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เฮาก็ขอโชคลาภตรงนี้นะเหมือนแสงตะเกียงแสงสว่างชีวิตคนเฮากะทุกคนกะมีเดินผิดเดินพลาดได้เนาะเกิดเป็นคนมีผิดและมีถูกคนเฮาสิถูกไปตลอดมันก็บ่ใช่ล่ะเป็นแสงสว่างนะคะนี่ค่ะมาแล้วนะคะ วันนี้ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสานเมื่อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอนิมิตพรให้ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมี แม่ฮันนี่ก็งามงามสวยๆปากแดงๆคนจะรำตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมี รวยอะไรก็สามพวงนะคะให้ได้สามตัวตรงๆ ง่ายง่ายง่ายๆเหมือนกล้วย วันนี้ให้เฮงๆหาเราเดินมาตรงนี้ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสานเมื่อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอนิมิตพรให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขวันที่สิบหก เดือนธันวาคมขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขก็คือมันคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางหรือปู่ดำหรือคุณยายปากแดงหรือแม่ฮันนี่ศรีสานหรือดวงวิญญาณตรงนี้ให้ทุกคนให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเลขสามตัวนี่ก็คือให้ หางเดียวโตเดียวให้ตรงๆปังๆเฮงๆรวยๆสองตัวก็ให้ตรงๆเฮงๆปังๆก็ขอกับแม่ฮันนี่ศรีสานวันนี้เราก็ต้องย้อนไปขอตรงนู่นแหละ ตรงโอ่งเนาะ
ท่านผู้ชมครับ
มาก็ยับมาตรงนี้ก็มีบ้านอีสานที่เดิม รูปรูปศาลเก่าเพิ่นก็ยังระลึกถึงคิดฮอดอยู่ตลอดเวลา ที่เคยอยู่ตรงนี้ ศาลตรงนี้บ้านตรงนี้ ยังคิดถึง
ครับ
นี่ค่ะทุกอย่างจ้ะ
ท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้แหละครับ เป็นไม้เด็ดไม้ตายของแม่ประนอมครับก่อนสิฮอดปีใหม่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภคุณแม่ประนอมก็ต้อง เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ คือว่าแม่ฮันนี่ศรีสานเพิ่นมักการร้องการรำเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แม่ฮันนี่เพิ่นมักจังซั่นครับแม่ประนอมก็สิร้องรำถวายให้แม่ฮันนี่ฟังเพื่อที่จะขอโชคขอลาภกับเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ขับขานให้ในสมองให้เลื่อนให้ไหลเด้อขึ้นเด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวย และเดือนมีนามาถึงแล้วบ่มีแววอายสิพก หลอกให้นางแต่งสุดสีโกโก้ถ้าเท่าแก่มา แลมสองคำแล้วนะ อายไปอยู่ทางใด ละสร้างเป็นคนลืมไว้บ่จำซ้ำบ่นองว่าเขาว่าใช้ไปมันสาวพนวนกำขอนแก่น สาวชุมแพ้ได้นางแงนคอยท่าตั้งถึงเดือน น้ำใจชายโหดเหี้ยมคือผีป้านาซาตัง ทรมานใจหญิงสร้างบ่จริง คือคำ เว้าสาธุสาธุเด้อขอให้เฮงปังปังรวยๆขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวย
ครับท่านผู้ชมครับ
มื้อนี้เจ้าที่เจ้าทางเปิดที่เปิดทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดง มื้อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ภูมิเจ้าที่ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้หรือปู่ดำหรือดวงวิญญาณตรงนี้ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ นี่เป็นการขอโชคขอลาภเพื่อจะนำไปฝากท่านผู้ชมจริงๆครับ
ค่ะ
ขอจริงๆครับวันนี้ครับขอจริงๆ
นี่ ค่ะขอจริงๆจ้ะ
เพราะว่าจะถึงปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
วันที่สิบหก ธันวาคมนี้ขอให้ทุกคนค้าขายมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย ภูมิเจ้าที่ตรงนี้ขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเมื่อนี้มาขอเงินก็ได้เงินของานได้งานขอสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้นขอให้ประสบความสำเร็จด้านค้าขายมันไผขออย่างก็ได้เด้อโทรมาขอรู้เห็นรูปแม่ฮันนี่ศรีอีสานตั้งจิตตั้งใจขอขอได้แต่สิ่งดีๆเอาสองลูก ขอให้ปังปังสองลูกล่างได้เป็นเด้อมือตัวนี้แหละ ทำอะไรก็ให้ง่ายๆเหมือนกล้วยนี่ไงกล้วยเอามาเหน็บไว้ตลอดทุกวันนะกล้วยตรงนี้ ขอให้ปังปังเฮงรวยๆอ้าวเดี๋ยวหยิบนะคะ
เป็นการขอเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับ มาลุ้นกันครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับสีให้ตัวใดครับยายปากแดงครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุครับปังๆเด้อแม่งวดนี้ ครับท่านผู้ชมครับลูกแรกครับอ่ะแม่ฮันนี่ให้นะครับเป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเป็นเลขหกนะครับเนาะนี่คือลูกแรกครับต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับจะหกอะไรนะครับท่านผู้ชมครับโปรดอย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ งวดนี้ขอให้ตรงๆนะแม่เด้อ อย่าให้ผิดแม่อย่าให้เพี้ยนครับ เอาละครับตัวสุดท้ายครับ เป็นเลขศูนย์ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขศูนย์ นี่คือเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยครับหรือว่าเลขล่างนะครับเนาะหกศูนย์ครับท่านผู้ชมครับแม่ให้แล้วก็คือให้นะครับ
หกศูนย์
หกศูนย์เม็ดเดียวจริงๆเม็ดเดียวจริง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ต่อไปนี้ก็เลขสามตัวเนาะสามตัวบนขอให้พลัง
ครับ
เสียงแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยๆนะคะ เสียงทวงสัญญาที่หลังแววมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังให้หลังน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียน บ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังสาวสวรรค์ น้องล่องเรือ สุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล หักบ่ทิ้งพ่อทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแมวดังฝากจิตเตือนใจ เราไกลแม่มูลจำได้ฝั่งมูลหน้าหนาว สาวสู้ทน น้องคนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง อ้าวสามตัวตรง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
สอง
ตัวแรกนะครับเป็นเลขสองครับท่านผู้ชมครับแม่ฮันนี่ประธานให้นะคือเลขสอง ครับท่านผู้ชมครับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับ ก่อนจะถึงปีใหม่นะครับเนาะ
ค่ะ
ผมคิดว่าแม่ฮันนี่ต้องให้โชคให้ลาภกับ แฟนๆของแม่ฮันนี่แน่นอนครับ
จ้ะ
สาธุสาธุครับ
ถ้าจะตรงกับเลขวันเกิดหรือวันเสียชีวิตหรือเลขเกี่ยวกับเพื่อนนี่ก็ให้เพื่อนมันเข้าทุกงวดเนาะ
ครับ
ขอให้ปังๆหน่อยสองมาลูกแรกสองมาแล้วนะจ๊ะ
ครับ
ลูกต่อ
ท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นโตที่สองนะเนาะ ครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวที่สองครับเป็นเลขสี่ครับท่านผู้ชมครับสองสี่ สองสี่ครับชัดเจนนะครับเนาะ สาธุสาธุแม่เอ้ยเป็นได้ใครเขาปังๆนะแม่เด้อครับ
อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นเลขตัวไหนปาฏิหาริย์จะมีจริงขอให้ปังปังเฮงรวยๆขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ
เหลือ เหลือแค่ตัว เอาละครับตัวสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขแปดครับท่านผู้ชมครับสองสี่แปด มันซึ่งตรงกับเลขหลักกิโลของแม่นี่
อืม มันเคยเข้าตรงเลยไอ้
เออ
สามตัวตรงเลยงวดนั้นน่ะ
ใช่
ใช่
ตรงกับหลักกิโลแม่นี่ที่ว่าแม่ฮันนี่เกิดประสบอุบัติเหตุที่เสาหลักกิโลเส้นอุบล
จ้ะ จ้ะใช่
หลักกิโลที่สองสี่แปด
จ้ะ
อุ้ยตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมครับหมอมาเราค้นหัวลุก
ตรงเป๊ะเลย อ๋อ
หรือว่าแม่ไห้ตัวนี้บ่เนาะ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นเรื่องจริงและก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ข้ามถนนครับท่านผู้ชมครับ ไปเบิ่งหลักกิโลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ว่า ตรง กับ เลขที่คุณยายปากแดงขอกับแม่ฮันนี่ครับว่าตรงกันจริง หรือไม่จริงครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะ อาจจะเป็นเลขบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นเลขที่ออกยากสี่แปด ทุกสิ่งทุกอย่าง โบแน่นอนครับท่านผู้ชมครับพูดครับท่านผู้ชมครับเป็นหลักกิโล ของแม่นี่ศรีอีสานนะครับเนาะที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุครับที่หลักกิโลมองพูดแล้วครับ เดี๋ยวผมรอให้รถ ว่างๆแล้วเนาะซึ่งข้ามไปเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ว่างแล้วครับเนาะตามผมมาครับท่านผู้ชมครับตามผมมา ว่างนะครับท่านผู้ชมครับ ตามมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับตอนนี้ก็ได้ถึงหลักกิโลนะครับเนาะ เป็นหลักกิโลผีสิงครับที่ว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเพิ่นประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะ อยู่ที่หลักกิโลตรงนี้ครับ บางคนก็มีความเชื่อว่าแม่ฮันนี่ยังสิงสถิตอยู่ในหลักกิโลตรงนี้ครับ ก็แล้วแต่สิคิดกันแหละครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าหน้าหน้าจิตตังครับอ่ะเป็นเลขหนึ่งแปดแล้วก็เป็นห้าหก นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าที่ยายปากแดงขอโชคขอลาภนะครับเนาะ กับศาลเจ้าแม่นี่ครับงวดประจำวันที่สิบหกครับเดือนธันวาคมปีหกเจ็ดครับเลขสามตัวแม่นี่ให้ครับก็คือครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับสอง แปดสี่ แต่ว่าแม่ประนอมขอได้ก็คือสองสี่แปดครับก็ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันครับแค่สลับตำแหน่ง อ่ะสองแปดสี่เป็นสองสี่แปดเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะให้คุณแม่ประนอมนะครับเนาะสรุปตัวเลขครับวางงวดประจำที่สิบหกนะครับเนาะ เดือนสิบสองปีหกเจ็ดครับ ให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เพื่อที่จะนำไปฝากท่านผู้ชมครับ
หก ศูนย์
โอ้เลขสองตัวเป็นหกศูนย์
เลขสองตัว จ้ะ
ส่วนท่านผู้ชมจะนำหกเป็นเก้าก็ได้
จ้ะ
จะเป็นหกศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์ก็ได้
จ้ะใช่
อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่น่าอัศจรรย์เลขสามตัวก็คือ
สองสี่แปด
โอ้โห
มันตรงกับเลขหลักกิโลเพื่อนเลยที่เพื่อนเสียชีวิต
หลักกิโล ใช่ครับส่วนเลขสามตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะไปตัดเล่นเป็นสองตัวก็ได้
จ้ะ
จะเป็นสองสี่สี่สองหรือว่าสี่แปดแปดสี่
จ้ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเนาะ
ใช่ค่ะขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยวันที่สิบหกธันวาคมนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยปังๆและก็งวดต่อไปก็หนึ่ง มกราเนาะ
ครับ
ที่เราจะส่งท้ายปีเก่า
โอ
การเอาเอางวดนี้ก็ให้มันได้อีกแล้วให้ทุกคนได้เงินมาเที่ยวมากินปีใหม่เนาะกลับบ้านกันขอให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆ
้ ครับ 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 ครับ
ขอให้แม่ฮันนี่นิพรให้ด้วยขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขขอเงินได้เงินของานได้งานขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยท้ายนี้ก็คือแม่น้อมก็คืออยากให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ
ครับ
จ้ะขอขอบคุณค่ะ
ครับครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมกับ อาชินบาร์เบอร์กับแม่ประนอมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีสมหวังสมปรารถนา
จ้ะ จ้ะ ใช่
ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาก่อนจะถึงปีใหม่
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ที่ชินเบเบอร์เยอะๆจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับอย่าลืมเนาะ
ค่ะ
ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์
ค่ะ
อ่ะชินบาร์เบอร์ Studio เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่จะหาแนวทาง
จ้ะ
เอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมครับเนาะ
ครับ
วันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio พร้อมกับแม่ประนอมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ รวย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 